คลิปนี้ผมพามาดูเว็บคอร์สออนไลน์ เวลาที่ใช้ INC Funnel Builder ทำจนเสร็จนะครับ มันจะมีฟังก์ชันมีหน้าตาประมาณยังไงนะครับ มาดูเว็บของผมเองนี่เลยนะ incomeinclick.in.th นะครับ ก็หน้า home ก็แล้วแต่ไปทำหน้า home กันเอาเอง หรือว่าจะมีหน้าอะไรอื่นๆก็แล้วแต่ เช่น Contact นะ หรือมี Content มีบล็อกอะไรก็ไปทำกันดูนะครับ แต่หน้าที่จะต้องมีเลยคือหน้านี้ all course นะครับ all course ก็จะเป็นหน้าที่แสดงให้เห็นคอร์สเรียนทั้งหมดนะครับ มีแปะปุ่มล็อกอินไว้สักหน่อยก็ได้นะ เวลาที่ผมทำนะก็จะมีปุ่มล็อกอินตรงนี้ด้วยนะครับ เลื่อนลงมาปั๊บก็จะเห็นว่ามันก็จะเริ่มเจอคอร์สเรียนนะครับ บางคอร์สเรียนของผมเนี่ยจะสามารถ access ได้ฟรีเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคอร์ส access ฟรีเนี่ยปุ่มที่โชว์ก็จะเป็นปุ่ม access class เข้าเรียนได้เลย สมมติผมกดปึ้ง ก็จะสามารถเริ่มเรียน ก็จะมาที่หน้า course page นะครับ course page ก็จะเป็นหน้าที่ให้เห็นว่ามันมีบทเรียนอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปที่บทเรียนที่1นะเราก็เริ่มเรียนไปได้เลยนะครับ ก็เรียนไปเรียนไปนะ แล้วก็ไปที่บทต่อๆไปอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะกลับสู่หน้าคอร์สเรียนก็จะเป็นปุ่มเมื่อสักครู่นะครับอ่ะกระโดดกลับมาที่หน้าคอร์สเรียนอีกที อันนี้ไอ้เมื่อครู่นี้มันเป็นคอร์สเรียนที่เข้าเรียนได้เลยเนาะแต่ถ้าเป็นคอร์สเรียนที่เสียเงินใช่ไหมครับพวกคอร์สเรียนเข้าได้เลยผมก็ mark ไว้ด้วยมันฟรีเนาะ ถ้าเสียเงินเนี่ยนะครับผมก็จะมี mark ไว้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเข้าเรียนได้จากหน้า all course เพราะว่าหน้านี้ก็จะแสดงให้เห็นเฉยๆว่ามีคอร์สอะไรบ้างนะครับ ปุ่มที่มีอยู่ก็จะเป็นปุ่ม more detail ถามว่า more detail ไปไหนลองคลิกปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามันจะพามาหน้า sale page นะครับ ก็จะเป็น content รายละเอียดเกี่ยวกับคอร์ส แล้วก็ถ้าสนใจก็ให้สั่งซื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า sale page นะครับ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปหน้า all course ใหม่นะ ก็ ทุกๆคอร์สก็จะเป็นแบบนี้จะทุกคอร์สที่เสียเงินนะก็จะมีหน้า ก็จะมีปุ่มให้ไปสู่ more detail หรือว่าหน้า sale page นะครับ ยกเว้นคอร์สที่ไม่ได้ขายแล้วนะ อย่างคอร์สเนี้ยก็ไม่สามารถจะ access จะไปต่อไปจากนี้ได้เพราะว่าผมปิดสมัครแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้เปิดให้สมัครแบบนี้เราก็จะไม่ได้มีปุ่มไว้ให้นะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าคนสมัครเรียนแล้วยังไง 1 โอเคมีปุ่ม login ให้เข้าเรียนนะครับ 2 มีหน้า Member ไว้ให้ด้วย แต่ว่าหน้า Member เนี้ยถ้าคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็เข้าไม่ได้อยู่ดีมันก็ต้องล็อกอินเข้านะครับ ผมจะล็อกอินให้ดูนะ จะล็อกอินจากหน้าไหนก็เหมือนกันนะ ผมก็จะล็อกอินให้ดูว่าทำไมถึงต้องมีหน้า Member นะปึ้งอ่ะสมมติผมล็อกอินปั๊บเข้าไป จะเห็นว่าเวลาล็อกอินเนี่ยนะครับมันก็จะนำมาสู่มันจะนำมาสู่ตัวเนี้ยครับ navigation ตัวเมนูใหม่เวลาเราอยู่ในหน้า member เราจะเห็น navigation ใหม่ มันจะไม่เห็นหน้า all course ใช่ไหมครับ จะเห็นหน้า home อยู่แต่ไม่เห็นหน้า all course ไม่เห็นหน้า login ซึ่งไม่ควรจะเห็นดิ เพราะว่ามัน login เข้ามาแล้ว ถูกไหมที่หน้า member เนี้ยนะครับ ก็จะเจอคอร์สเรียนนะครับ แล้วก็จะเจอปุ่มสำหรับคอร์สที่เสียเงินน่ะ ปุ่มนี้ครับมันจะขึ้น access class ให้สำหรับ สำหรับคนที่สมัครเรียนแล้ว อย่างของผมเนี่ยผมสมัครเรียนทุกคอร์สของตัวเองไว้นะครับ ก็หมายความว่าทุกคอร์สผมจะ access class ได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าไม่สามารถจะ access class ได้นะ มันจะเป็นอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นปุ่ม enroll ก็คือจะคล้ายๆกับ more detail ครับ ก็คือคลิกไปเพื่อไปสมัครนะครับ แต่ถ้าคอร์สไหนสมัครแล้วก็จะ access class ได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะพาไปดูตัว access class ก็ไม่มีอะไรเนาะสมมติผมคลิก access class ก็เหมือนเดิมก็พาไปหน้า course page แล้วก็เริ่มเข้าเรียนใช่ไหมครับ ทีนี้ผมขอย้อนกลับไปที่หน้า member นิดนึงนะ มีอะไรอีกก็สำหรับคอร์สที่ไม่ได้มีเปิดให้สมัครเรียน แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมัครไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถเข้าเรียนได้ มันก็จะมีปุ่ม access class เหมือนกัน บางทีนักเรียนอาจจะย้อนกลับไปหน้า home พอย้อนกลับไปหน้า home ปั๊บเนี่ย มันจะไปเจอ เขาเรียกอะไรอะตัวเมนูตัวเดิมนะทำให้เจอหน้า all course ขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะไปสู่หน้า Member เมื่อสักครู่ได้เพราะว่าล็อกอินไว้แล้วนะ อันนี้คือสาเหตุที่เราทำหน้า Member แล้วก็แปะไว้ให้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ อันนี้ก็ทำแบบนี้ได้นะครับ เอาไปลอกเลียนแบบทำแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อยู่บนเมนูก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเข้าไปสู่ข้อมูลของข้อมูลสมาชิกแล้วนะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรนะครับ ย้อนกลับมาที่หน้า Member อีกนิดหนึ่งนะ ก็คือไอการปิดปุ่มเนี่ยสำหรับคนที่สมัครเรียนแล้วให้เห็นแต่ปุ่มเข้าคลาส กับใครที่ยังไม่ได้สมัครเรียนไม่ให้เข้าคลาสได้ตรงนี้สำหรับ Membership เนี่ยนะครับ ตัวนี้มันไม่สามารถ ด้วย INC Funnel Builder ไม่สามารถทำที่หน้าบ้านได้ แต่ว่าทีมเราสามารถช่วยเหลือได้นะครับ ก็คือถ้าอยากจะทำตรงนี้นะครับ ให้ไปที่ INC Funnel Builder เนาะแล้วก็ไปที่หน้า Home นะ แล้วก็ทักน้อง Support ไปนะครับ ว่าเออเราทำคอร์สเรียนออนไลน์ แล้วเราอยากจะให้ปิดปุ่มปิดปุ่มให้หน่อย ปุ่มสำหรับคนที่สมัครเรียนแล้วให้เข้าเรียนได้เลย แต่สำหรับคนที่ยังไม่สมัครให้เจอปุ่มเพื่อสมัครเรียนอะไรแบบนี้ทักน้องเข้าไปได้นะครับ น้องเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ช่วยเหลือตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถเข้ามาลองเล่นเว็บนี้ได้เลยนะ เป็นเว็บผมเองนะครับ incomingclick.in.th มาลองดู flow ของมันอะไรพวกนี้ได้นะครับ ว่าถ้าอยากทำคอร์สเรียนออนไลน์เนี่ยโดยใช้ INC Funnel Builder เนี่ยนะครับเราจะทำหน้าไหนประมาณไหนยังไงบ้างลองมาแกะจากเว็บนี้ได้เลยนะ เพราะว่าผมใช้อยู่จริงๆ ขายคอร์สอยู่จริงๆ แล้วก็ใช้ทำธุรกิจคอร์สเรียนออนไลน์อยู่จริงๆนะครับ